ที่คอยเอ็นดูและให้โอกาสพวกเรา PROXIE ครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับและดีใจมากๆเราก็จะตั้งใจพยายามผลิตผลงานดีๆต่อไปครับ
แล้วตกแฟนๆได้เยอะไหมคะสำหรับปีนี้ ในแต่ละครั้งที่ออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตกได้ตลอดเลย
จริงๆผมว่าต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่พยายามแบบถ่ายคลิปเราในแบบเป็นในรูปแบบของความหล่อบ้างความตลกบ้างเป็นมีมบ้างทำให้หลายๆคนก็รู้จักพวกเรา PROXIE มากขึ้นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยครับผมที่พยายามแบบว่าให้พวกเราได้ออกอีเวนต์บ่อยๆแล้วก็มีลูกเล่นให้พวกเราเล่นแบบมากมายแบบว่าอย่างล่าสุดที่พวกเราแบบได้ใส่ชุดองุ่นก็ตามกลายเป็นว่าแบบมีชาวต่างชาติให้ความสนใจในระหว่างอีเวนต์แล้วก็ผู้คนก็พูดถึงกันมากขึ้นก็ขอบคุณมากๆครับที่แบบเอ็นดูพวกเรา PROXIE พวกเรา PROXIE เองก็ไม่เรื่องงานไม่ยากจนครับผมอะไรที่ไม่ลำบากเราทำได้ทุกอย่างครับให้เราแต่งเป็นอะไรก็ได้ครับ
วันนี้มาในธีมอะไรกันคะ
เอาวันนี้มาในธีมอะไรครับ
ธีมเท่ครับ
เฮ้ยหลังจากที่เราตลกมานานแล้วฮะ
วันนี้เราต้องขายหล่อแล้วครับ
ถูกต้องฮะ
เป็นงานรับรางวัล
ไม่ขายหล่อแล้วขายตลกแล้วนะคะวันนี้
พยายามจะหล่อให้ได้มากครับเพราะในช่วงหลังๆคนเริ่มลืมแล้วครับเราพยายามแบบอยากให้หล่อบ้าง
แฟนๆยังให้การตอบรับ
จริงเหรอครับได้ยินแบบนั้นก็อุ่นใจครับ
ปีนี้เราจะมีไหมคะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆให้แฟนๆได้ชมกันอีกบ้างไหมคะ
โอ้ปีนี้แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เราเดี๋ยวนี้จะมีเป็นซิงเกิล comeback ของเรา PROXIE เวอร์ชัน6 คนครับแล้วก็คิดว่าไม่นานเกินรอหลังจาก 6 คนน่าจะเป็นโปรเจกต์ VOC ที่น้องๆแบบว่าได้ทำการโปรโมทไปค่อนข้างสูงแล้ว
พิเศษแตกต่างจากของเดิมยังไงบ้าง
VOC แตกต่างยังไง
VOC
VOC ก็เป็น unit ที่แยกมาจาก PROXIE 3คนครับมีวิกเตอร์มีโชว์ครับก็พวกเราทำงานร่วมกับทาง The Black Sea ครับซึ่งเราก็เคยร่วมกับ The Black Sea มาแล้วครับซึ่งเป็นเพลง Traffic ของเรา PROXIE สามารถจะไปฟังกันได้อยู่ครับซึ่งบอกเลยว่า VOC มีความต่างขึ้นจาก PROXIE ตรงที่อาจจะเป็นสีสันที่หม่นลงประมาณนั้นก็ได้
อาจจะมีความโตขึ้น
สีสดใสแต่รอบนี้เราอาจจะเป็นแนวแบบสีขาวดำมากขึ้นเพื่อมองเห็นภาพแบบ character ของ VOC มีความแฟชั่นมากขึ้นเท่
เท่ขึ้นแข็งแรงขึ้นไหมคะ
ก็ด้วยแต่ก็ไม่ ต้องรอดูครับ
พูดเยอะน้องโชกุนเริ่มจะหลุด spoil แล้วครับ
ก็มากับท่าเต้นมีมของเรา ท่าเต้น
VOC จะมีมีมไหม
VOC ไม่น่ามีมีม
VOC ผมบอกเลยว่า
เฮ้ย VOC ขายตลกไหม
ผมบอกเลยว่า VOC เบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าเราจะไม่ตลกเลย
เออ
ใช่ครับ
ฉะนั้น
ว่าทุกคนเล่นดนตรีได้หมดเลยเราจะบอกได้ไหมคะว่าแต่ละคนเล่นดนตรีอะไรยังไงบ้าง
อ๋อแต่ละคนเล่นดนตรีอะไรบ้างน้องกรณ์
ผมเล่นขิมก็ได้ครับขิม
วิกเตอร์เล่นอะไรครับ
เล่นขลุ่ยครับ
ผมตีชิงครับ
ครับผมตีฉาบครับ
เฮ้ย
ไม่มีแล้ว
ผมผสมปูน
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ฉาบ
ไม่ใช่คนละฉาบ
ผมอาจจะไม่รู้
สีซอ
สีซอ
สีซอให้
ผมไม่ฟังนะ
ไม่ส่งให้คนสุดท้ายเลย
โชกุนล่ะ
เครื่องดนตรีไทยอะไร
แกเล่นอะไร
คนฟังซอก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เป็น
เพราะเราเล่นเพราะ
มีคนสี่แล้ว
เราเรียบร้อย
อ่ะเข้าเรื่องแบบดนตรีที่เราเล่นกันแต่ละคนนะคะแต่ละคนถนัดอะไรยังไงบ้าง
แต่ละคนถนัดอะไรบ้าง
ครับก็จริงๆ หลายๆ คนอาจจะเคยเห็นพวกเรา PROXIE ได้จับเครื่องดนตรีมาแล้วในบางคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นคอนเสิร์ตใหญ่ของเราเองแล้วก็บาง festival ครับก็แต่ละคนจะมีเครื่องที่ถนัดของตัวเองครับแล้วก็ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี้ยก็น่าจะเห็นภาพนั้นได้อีกทีหนึ่งอย่างแต่ละคนเล่นอะไรบ้างครับฝั่งนู้นโชกุนคีย์บอร์ด
เล่นคีย์บอร์ด
กีตาร์ครับผม
กีตาร์ครับ
กลองครับ
เบสครับ
กีตาร์สามครับกีตาร์สามคนนะครับวงนี้ เปิด Data ครับ หมายถึงว่าผมเป็นคนกดคอมอ่ะ อ๋อ
เห็นบอกว่าวันนี้เหมือนซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ครับ
ในวงของเราค่ะมีซอฟต์พาวเวอร์ยังไงบ้างคะกับธีมคอนเสิร์ตของปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เป็นคำที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็คือความ unique ความ character อะไรบางอย่างของประเทศเราที่ต่างชาติเคยเห็นกันนะครับ มันก็อยู่ในทุกๆอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นดนตรีจะเป็นวัฒนธรรมเราเอง หรือการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยครับก็พวกเราดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ย T-Pop ค่อนข้างเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เพลงที่เราทำเนี่ยแต่ละวงก็มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยครับผมเชื่อว่าอะไรพวกนี้แหละมันก็จะถูก recognize โดยต่างชาติครับแล้วก็จะทำให้ ทั้งประเทศของเราเองเนี่ยเรียกว่า ต่างชาติจะชอบมากขึ้น แล้วก็เห็นพวกเรามากขึ้นครับ
ฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะรางวัลแล้วก็ขอบคุณแฟนๆได้เลยนะคะ
เอาขอบคุณอะไรก่อนดีครับ
ครับผมขอบคุณ The Viral Hits ครับผมที่ เรียกว่าให้โอกาสพวกเรา PROXIE ได้มางานในวันนี้นะครับ แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้รับรางวัลเป็นรางวัลแรกของปีนี้นะครับพวกเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับในปีนี้ก็จะมีผลงานอีกเรื่อยๆครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของพวกเราค่ายของพวกเรานะครับแล้วก็แฟนๆ user ทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้พวกเรา PROXIE เนี่ยได้มีโอกาสทำงานได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ได้รับรางวัลในวันนี้ครับผม
ใช่ครับก็อนาคตฝากติดตามผลงานพวกเรา PROXIE ต่อด้วยนะครับเรียกได้ว่าปีนี้พวกเรา PROXIE เองก็จะพยายามผลิตผลงานออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมแล้วก็ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ฝากติดตาม Official พวกเรา PROXIE ด้วยนะครับ PROXIE ทุกช่องทางเลยนะครับจะได้ไม่พลาดงานต่างๆ หรือว่าอีเวนต์สำคัญๆที่จะได้มาเจอพวกเรา PROXIE แบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ได้ครับ ครับ
ขอซับหน้าหน่อย